แล่นมาเขาทางผมทีแล้วไปทางบ้าน
สบายดีพี่น้อง
ไปทางบ้าน
ลุงป้า
เราก็ย่านก็ได้
พบพ่อกับบ่าวแขกเลยเนาะ บ่าวแขกสิเมื่อซอยเวียกซอยงานอยู่บ้านหนองแดงเนาะพักซีนซอยเพิ่น งานบุญแจกลุงไพเนาะ
ลูกหลานก็โดนแดดเขายัง
ก็ไปเบิ่งนำกันอยู่งานเพิ่นละพี่น้องนะ ว่าสิมี เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือบ่เนาะ บ่าวแขกเข้าไปก็ตอนตีหนึ่ง กว่าๆพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่งานเพิ่นละพี่น้องเอ้ย มาฮอดงานแล้วเด้อพี่น้อง
แพงทุกอย่าง แต่เงินคำ
คั่วออกมาสำแหละออกมาเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วยังแต่ผักพี่น้องจ๋า
สิบล้านคำสาบาน
คนผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ ยังบ่หลาย
ไปแต่งคนใหม่ที่เขาจริงใจถ้าดอกบ่แพง
ก็สิได้ มาพักซีนเนาะพี่น้องจ๋า
เพื่อนาอย่าลองใจแบบนี้ได้
เพราะว่าคนบ่หลายก็เฮ็ดแต่ดึกแหน่
เกียดแห้งกระดอ หน้าบูดหน้างอจนว่าขา สั่น
พนักงาน ครัวมีมีหลายโพดพี่น้องจ๋า <laughs> มีสิบเอ็ดคน นี่คือลุงไซเด้อเป็นสำเร็จค่ะเอาเนื้อออกจาก กระดูกมันเนาะ งัว บ่าวแขกก็รอ รอพักอยู่ เพิ่นสำเร็จออกมาก่อนเนาะ
บ่ได้กิน
เฮ็ดบ่ได้ฆ่างัวหลายโตดอกพี่น้องงัวโตเดียวให้ตัวใหญ่เพิ่นว่า เมื่อวานนี่ก็คั่วไปแล้วหมูเนาะ
บอกขา อย่าเฝ้าโทรนำหลายแม่ อย่าห่วงหลายเด้อเจ้า เฮ็ดใจกว้างแน่ คอยมีหมู่หลายขอเอาใจหมู่คอยแน่ตี
ป้าน่ะมาผมมีส่วน
โคตรเนาะ
เออ สบายดีเนี่ยกว่า
สบายดีพี่น้อง
เออ
เลิกดื่นก็บ่ได้อยู่ในเช้า
พนักงานล้างถ้วยก็มีสิบเอ็ดคน
ใจกับมีไหน
รถพันอย่างนี้ครับ
ไม่มีไรชดอีก
ใครใครหัวยาวเนี่ยกำลังผูกเชือก
เออ
กำลังคิดฉัน พนักงานกันหลายๆพี่น้องเอ้ย
เออถ่ายได้
ถึงมันหันลงแม่
พูดด้วย
ห่วง
ใส่ขวดนี่กินลง
คือผ้าเออผ้า มีลายดวงมีผ้า
ไปใส่บัตร
ล้างน้ำร้อนออกหมด
เฮ้ยเราเราการหนึ่งหมดจ้าเบิกได้ว่า
เรียนผัดกับบริษัทเด้อ ผมเป็นมืออาชีพ เพราะว่าอยากอันเซตนะฮะที่เจ้ายังยันที่เจ้ามากก่อน
แซ่บแต่โทรศัพท์ขออยู่น้ำมักเนาะ
กระดูกคางนี่ใช้คือว่าคางหนึ่ง
บ่ได้อยู่น้ำขอ
แล่แล่ไปแล้ว
บอกแล้วเอาก็เลยอันเดียว
โอ้ยมันต้องผ้าเด้อ
อืม
รุ่นนี้มันต้องอยู่
ให้พันถอดตู้ทิพย์เอาอะ
ไปเห็นผ้าบอกแน่เอาผ้ามาอีแน่
ยังคงจะบ้านไปเลยสองโมง
สองโมงแล้ว
ฮะ โมง สองโมงเฮ็ดประมาณห้องสองตัวนอนสองโมงเลย
สิบสองโมง คุณมีน้ำแก้ว กินกินเหล้าเมื่อไรมีน้ำแก้ว
อะไรห้องก็พังเครื่องเทคพิษเลย
ปิดก้อน
เออคนไทยก็โอ้เกการ
อัน อย่างที่
เกการเกเพลงแล้ว เด็กคนบริมั่ว
ยังไงถึงม่วน คือบอกมีซอยจุกมาแล้วครับ
ช่วยเดี๋ยวเช้าสิ เจ้ามันแผนกช่วยเนี่ยเรียกกินแล้วเลย
ซอยแก้วข้างๆเนาะ
หาหาทางเนี่ยยังหนักๆ เอามันกำเนาะกำเนาะได้นัก
เหลือพันเด้
เดียวเลยนะ
กล่องใส่เกโล
นะ
ไปตอนใหญ่เด้อ
เออได้อยู่นี่ เว้าไปน้ำแม่พักอะ
ตักของกับซาวโล
วิ วิมีงานอยู่ใช้ลูกซองอยู่เท่าไหร่ บอกว่ามีงานลูกซอง ฮะ บนไกลอันพวกโนนสมบูรณ์พวก
มันสมบูรณ์แล้วหมดไก่
หัวอย่าว่าบนไกลมีไรหมอกทางออกไปหลังหน้าก็มี
โอ้ยว่าวนี่ไปแลบล้างเทือแล้ว
ได้ โอ้ตัวบอกว่าลูกซอง
เอาตอนไอ้ตอนน้อยแล้วก็
พอดีคำ
หมู่บ้านมันไปกับพี่วัน ไปที่งานน่ะ จะว่าชุมปองได้ไปอันมาทิ้งท่า จะว่าชุมปองได้ไปทิ้งท่าบ้าน
ไปก็ไปเยอะๆไปก็มาเตย
เออ
ไปเรื่องเขานะ
อัดเพื่อน
อัดเพื่องกับอึ้งบอก
เออ บอกใครกับถามหาอันนี้ได้เนาะ เก่านะ
อะไร
เออ
บุญทานมาเอากินอีก
เจ้าถามเนาะ
อิ่มเลย อิ่มเลย โอ้ย
ดินจัด
คนก็เริ่มมา
ควันเนี่ยมาพักมาพัก
นี่มาภายในพักเลย
ไม่
มันก็นั่งอยู่สั้นเลย
วันเดียววะยองวันเนื้อ
แจกวัดเงินคนแรก
ท่านนี่ก็จัดพักเนาะพี่น้องเนาะ
มีหอดพักอันนี้ครับ
พักหยัง
ใบพักไส้น้อย
กินกับลาบเนาะคัก
กินกับลาบ
อืม
เอามาเด้อพี่น้องเด้อ
ใบมะระ
แ
อืม
ปลอดภัยปลอดสารพิษ
อืม
อันนั้นมีจะเก็บมาตั้งแต่นั้นเลยไปเลย
เก็บมาแต่คลองบ่
เก็บมาแต่ดอก
แต่เดี๋ยวบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ พักนางเลิศ
พักแบบว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลย
ปลอดสารพิษ
สาร
ใส่ผักยาง
ใส่
นี่เพิ่นก็ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ หม้อบักใหญ่พี่น้องจ๋า ปลาหมุกแล้ว เฮ็ด ต้มแกงเครื่องในอิหยังเนาะกระดูก ฮะ
ให้ที่แรก
แม่ครัวสิทำน้ำข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้น ต้มนะมีซองหม้อเนาะพี่น้อง อันนี้ลวก
พอเบิ่งนะบ่จ้าน่ะเบิ่งในเด้อน่ะอันนั้นน่ะ
เครื่องใน อันนี้ พอซอยหรือไปจักเนาะ
แต่เบิ่งแล้วมันได้มันผลนะ
อืม เป็นแต่แซ่บอีหลีเนาะสูตรได้แค่นี้ แม่ครัวบ้านน้องแดงเฮ็ดกินแซ่บเด้อ พี่น้องจ๋า
นี่ได้ปีก็ได้
<laughs> นายยองก็ตื่นแต่เด็กแท้ เปลี่ยนให้พ่อไปนอนบ่ อืม ยังเด็กอยู่พี่น้องเลยแหกแล้วล่ะ
มาหัวก่อนเลยลงแล้วไปแข่งคนมาจะปักจอง แล้วเห็ดกินข้าวต้องคอยโทรไปแต่กำลัง
พักสิ้นก็แล้วแหละเด้อพี่น้อง
ยังยังนี่เต็มเพียง
ยังบ่ทันแล้วปานใดแหกซ้ำว่าแล้วแล้วเนาะ ยังก็บ่หลาย เพราะว่างัวตัวเดียวเนาะ เพราะว่ายังก็คือออกไปยืนอยู่นอกพู้น
พักผมก็
สิกินส้มอีกแหละ
กินซีดิบกับผมลงน้ำลัง
แม่นบ่ <laughs> มังนะได้ สาวสวนมื้อนี้เรากินโคย กินเรามักโคยพี่น้อง มักโคยงัวบ่แม่น
อวัยวะเพศ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
มาเรื่อย
เรามักของยาวเราว่ามันจะจู้ใจแม่นบ่สาวสวน ฮะ หรือ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เยอะไปเสียได้น้อยๆก็รอนะ
มักเทอเลอร์เหรอบ่
มักเทอเลอร์ นี่ อันจะว่า อันพัวเขานะไปหาปลาแล้วพัวเขานะอยากไปน้ำ
เออ
อันเขาเว้ากันนี่นี่แหละ
เจ้านี่บ่ได้ได้ไปหาเอาผัวเขาไปนำ
เอาพัวเขาคือเป้าไม้
แม่นบ่
เออ เออพัวเขาน่ะเป้าไม้นะน่ะเป้าไม้ของข่อย
คันผู้บ่าวก็บ่เลี้ยวอีกบ่
ผู้บ่าวน่ะบ่อันเอาไว้ที่หลังดอกอะไร เอาเป้าไม้ก่อน
บ่แม่นพวกเขาหรือบ่เอาหรอวะบางครั้งนั้น
บ่บ่เอา
ป้าบ่นั้นบ่เอาเด้อ
ป้าบ่นั่นนะ
ป้าก็แล้วว่า
เออ เจ้าน่ะยังน้อยอยู่เนาะ
เอากับป้าแต่ว่าเฮ้ยว่า
ป้า
ยังบ่ได้เป็นป้าอยู่
ป้าเพิ่นยังน้อยอยู่ เรายังน้อยเด้อ
น้อยจะพ้นแหละ
แต่อันนั้นยังใหญ่นะ
ตัวทางอะตะขัดอยู่เด้อเออบ่ได้น้อยเด้อน้อยตั้งแต่คนซื้อได้
เมื่อเมื่อจะกันออกมาใหม่
อ้าวอยากเมื่อซ้ำเศร้าอีกแล้ว
เออพวกนั้นมาแต่เด้อ บ่ทันแล้วได้ซะแล้ว
ถามเรียกบอก
โอ้ยก็แม่นอยู่ดอกก็ใครแน่แต่พวกสูตรนี่แหละพวกสูตรนี่ไปเศร้าไปดึกไปอันนั้นก็บ่เป็นหยัง
ผู้มาซอยซีนนี่มีคนโสดจักคนกว่านี่นะ
จักแล้วกันบ่นั่นก็มีแต่ซองนี่ละมั้ง
เสือลายดีบ่
เออเสือลายกับเสือดำนี่นะดำดำ
เสื้อดำนี่ซื้อซื้อแนวใดอันผู้โสดนี่นะ
โอ้ย
เออ
บอกได้เฮ้ย
อ้าวเจ้าของก็ต้องบอกเองแล้วเนาะ
แม่ทาซิงนะเขา บ่บอกชื่อเราก็เป็นแม่ทาซิง
แม่เท่าซิงบ้านไหนบ้านนี่
มันนายุง
เออ โสดแม่นบ่
โสดเลย ไล่โสดไปเลย
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องจ้า ผู้เสื้อดำจักสิโสดหรือบ่ถามละก่อน
โสดอยู่แต่บ่โสด
แม่นบ่
อืม เพราะว่ามันผ่านมาแล้วเด้สี่หาคนเลย
ป้าโถ
บ่แม่นได้ลูกได้
ลูกบ่
เออสี่หาคนนะ
ผัวน่ะผู้เดียวบ่
ผัวน่ะผู้เดียวนั่นแหละโสดแต่คอยบ่โสด โอ้ยเขาสิเมื่อซ้ำ
สาวสวนเมื่อซ้ำเศร้าล่ะพี่น้องจ้า
เขาสิเมื่อซ้ำเศร้า เนี่ยนั่นแล้วปุ๊บเขามาแต่เด็กซุมเจ้านี่เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ เวียกงานเขาบ่ทันแล้วนะก็คือซุมคอยนี่บ่เป็นหยัง
จักเลยเนาะบ่ได้น้ำลัง
เออของบ่มาคือซุมเจ้าล่ะใคร
เราก็เห็นนี่
เนาะต้องสั่งมีแต่เพียง บัดว่าบัดว่าแล้วงานเป็นหอยแม่นอยู่แถวก่อไผ่ผมบ่จัก
ไปตำรวจบ้างไหมวะ
เออ ไปตลาดน้องบัวน่ะได้ยังแน่โล อ่าไปซื้อเฮ็ดบ่ ในใส่เฮ็ดนะมาเบิ่งหน่อยดู พี่น้องเอ้ยมีแต่เฮ็ดไข่เพิ่นว่า มันแม่นบ่อนทงเท่าไหร่น่ะ
ดมมึงดูหกสิบบาท
เหม็นแท้
เอาเจอไปใช้นะ
หกสิบบ่นี่นะ ก็พอซื้อแล้วเนาะคันมีแต่เฮ็ดไข่
มัน
อยากเอาเมื่อต่ำค่ายบ่
บ่มาไว้ตะเหละซื้อ
อืม
อืมเฮ็ดไทย
เพิ่นไปหาเฮ็ดไข่ของกะมาพี่น้องจ๋า
เอาเอาไปไว้ จะเละ เฮ็ดซามาปีน้ำเอาแทมชอบซ้ำดอกเฮ็ดไทยนี่
อืม
อันจักชิวาเลยอื้อ
เอโลเอาหมูน่ะออกมาแน่ เอามาย่างไว้อันนี้
ไปกับป่า
อย่ามาท้ายทางนี้ก็ยาก
แล้วก็กินมันมันกิน
ต้องเข้าเบิดทุกคนนี่แหละ
น้ำมันเมื่อแต่ตอน
พี่น้องจ้าสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกหน่อยเด้อขอขอบใจ
เลือกเอาตัวน้อยให้ต่างหากเขา